โอเคนะครับ มาถึงเวลาที่เราจะทดสอบนะครับ
อะแดปเตอร์ AUKEY นะครับ
พอดีผมมี power bank นะครับที่รองรับ Quick Charge นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ดูรีวิว power bank ตัวนี้ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ตัวนี้รองรับ Quick Charge นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำการ test นะครับ โดยสายที่ใช้ชาร์จนะครับ เป็นสาย จากศูนย์นะครับของ Xiaomi นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้สายรองรับ Quick Charge นะครับโทรศัพท์ผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ผ่าน USB test นะครับว่าจะจ่ายไฟ เท่าไหร่นะครับ ตามสเปคนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับตอนนี้ สถานะ บอกอยู่ที่ 5.14 โวลต์ 0 แอมป์ 0 วัตต์ เดี๋ยวจะเสียบแล้ว โอเคตอนนี้ขึ้นไฟสถานะ power bank มันจะบอกสถานะแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ปรับโวลต์แล้วนะครับตอนนี้ 11.9 โวลต์นะครับ โอเค 1.48 แอมป์นะครับกับ 17 วัตต์นะครับ โอเคนะครับ ถือว่า จ่ายไฟได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้รองรับ Quick Charge แน่นอนครับ อันนี้ผมต่อผ่าน USB test มันจะ drop ลงนิดนึง แต่ถ้า ไม่ต่อผ่านอาจจะขึ้นมากกว่านี้ แต่เราก็ดูไม่ออกใช่ไหม นี่นะครับ 11.9 drop ลงนิดนึง น่าจะถ้าไม่ต่อผ่าน USB test น่าจะอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ นี่ครับ เห็นกันชัดๆครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาสายธรรมดานะครับ สาย 5M มาทดสอบดู ตัวนี้เป็นสาย 5M นะครับ นี่นะครับ จะเป็นสีม่วงๆนะครับแล้วก็เขียนไว้ตรง ปลายสายว่า 5M นะครับพอดีกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ 5M นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับกับ อะแดปเตอร์ นะครับ ว่ามันจะ จ่ายไฟไปเท่าไหร่ 11.9 นะครับ เท่าตัว สายเดิมนะครับ แล้วก็ 17 วัตต์นะครับ 17.6 วัตต์นะครับ ย้ำนะครับต้อง อุปกรณ์ที่รองรับ Quick Charge นะครับ อย่างอุปกรณ์ธรรมดาเดี๋ยวผมจะมาเสียบให้ดูมันจะขึ้นไหมครับ โอเค มาดูสายชาร์จอีกตัวนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาว อันนี้ซื้อมาในราคา 49 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบดู โอ้โห สายตัวนี้ก็ยังจ่ายไฟได้ดีนะเอา 11.9 17 วัตต์นะครับ เท่าเดิมเป๊ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา test กับพอร์ตธรรมดาดูนะครับ โอเคนะครับ พอร์ตธรรมดา โอ้โห จ่ายไฟไป ตามสเปคเลยนะครับ ตัวนี้ drop ลงนิดนึงนะครับ ผ่าน USB test นะครับ ปกติมัน 5 โวลต์นะครับ 2.5 แอมป์นะครับ ประมาณ แต่มัน drop ลงมา 2.2 นะครับ จ่ายไฟไปที่ 10 วัตต์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ อะแดปเตอร์นี้จ่ายไฟนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ กับอันนี้มันไม่ขึ้นสีแดงๆนะครับ ก็คือชาร์จธรรมดานะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จอุปกรณ์ธรรมดาดูนะครับ กับตัว โทรศัพท์ที่ไม่รองรับนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ แบบไม่รองรับนะครับ แล้วก็สายธรรมดานะครับ แล้วก็จะเสียบตรงช่อง Quick Charge นะครับ มันจะจ่ายไฟเท่าไหร่ อ๋อ มันจ่ายไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 1.05 แอมป์นะครับ 5 วัตต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาช่องธรรมดานะครับ กับอุปกรณ์ไม่รองรับ Quick Charge นะครับ ก็ จ่ายไฟเท่าเดิม 1.06 แอมป์ 5.02 โวลต์ แล้วก็ 5.2 วัตต์นะครับ 5.296 วัตต์ ประมาณนี้ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับไอตัว power bank เมื่อกี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วรองรับ Quick Charge แล้ว ก็ ถือว่าใช้ได้นะ
กับอะแดปเตอร์ AUKEY นะครับ
สำหรับใครที่มองหาอะแดปเตอร์นะครับชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็มีพอร์ตเยอะๆนะครับตัวนี้ไม่หลอกนะครับสเปคจริงแน่นอนนะครับ test แล้วถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับผม นี่นะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ